อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่ร้านชื่อว่ามันดี มันยังไง มันกุ้ง ขณะนี้หรีดอยู่ที่สาขาเดอะสตรีทรัชดาชั้นบี
ครับ
แวะมาค่ะ ร้านมันดีหรีดการันตีอร่อยเลิศ
เลิศ
เรามาคุยกับเชฟและเจ้าของร้าน เชฟพรรษาแซ่เหล่านบจ๋าสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรมันคือมันดีแล้วมันมันยังไงเหรอจ๊ะ
จริงๆมันดีมันคือการผนวกของสองคำครับคำว่ามันเนี่ยก็จะเป็นมันกุ้งครับคำว่าดีจะเป็นความตั้งใจดีๆครับจะนำวัตถุดิบดีๆมาเสิร์ฟให้ลูกค้าทานครับผมจริงๆร้านเราเป็นร้านแรกๆในประเทศเลยฮะที่คิดค้นซอสมันกุ้งเมนูทั้งหมดเนี่ยผมเป็นคนคิดค้นขึ้นมา
ไปเมนูแรกร้านมันดี ภูมิใจนำเสนอสิ
ข้าวไข่ข้นซอสมันกุ้งกุ้งแม่น้ำนะครับไข่เนี่ยเราเลือกไข่ออร์แกนิกสดจากฟาร์มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราจะใช้วิธี slow cook จะได้ความนุ่มของตัวไข่ครับและซอสมันกุ้งจะให้ความรู้สึกเหมือนเราทานอาหารทะเลโดยไม่ต้องทานเนื้ออาหารทะเลเลยฮะเสิร์ฟพร้อมกุ้งแม่น้ำไซส์8ตัวต่อกิโลกรัมที่คัดมาเนื้อแน่นๆฮะใช้การ
ค่ะ ค่ะ
steam เพื่อคงความจุยซี่ของตัวกุ้งแม่น้ำไว้ก่อนแล้วก็เราค่อยนำไป
ค่ะ
burn เพิ่มความหอมครับอย่าลืมนะฮะซีฟู้ดนี่เราจะเป็นซีฟู้ดที่ไม่เหมือนใครครับ
ซีฟู้ดแดง เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบซอสแดงเหมือนเวลาเรารับประทานไก่ตอนตรุษจีนนะคะ
ครับ
ไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวมันดีตามชื่อร้านฮะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันกุ้งน้ำข้นทะเลโหดๆฮะเราเสิร์ฟด้วยกุ้งแม่น้ำไซส์8ตัวต่อกิโลกรัม3ตัวครับมีปลาหมึกมีหอยเชลล์หอยแมลงภู่เบคอนคั่วจนหอมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
กับไข่ออนเซนทานคู่กับเส้นโซบะนุ่มๆน้ำต้มยำหอมเครื่องต้มยำมากๆครับรสชาติจัดจ้านแบบไม่ต้องปรุงฮะ
ค่ะ ค่ะ จัมโบ้จริง ๆ เลยนี่ มานะแบบ family แล้วแชร์กันโอ้อร่อยจริง ๆ เมนูที่สามจ๊ะ
ข้าวไข่ข้นซอสพะแนงเนื้อซูวีฮะ
ค่ะ
โดดเด่นด้วยการเคี่ยวของกระดูกวัวนานถึง8ชั่วโมงครับด้วยความพิถีพิถันเลยฮะเคี่ยวพร้อมกับตัวเครื่องพะแนงตัวเนื้อซูวีเราใช้เนื้อไทยวากิวมาซูวีฮะ
ว้าว ค่ะค่ะ
แล้วก็เรานำไป sear ด้วยไฟแรงเราได้ความจุยซี่ของตัวเนื้อครับผม
ค่ะ ข้าวไข่ข้นซอสพะแนง เนื้อซูวี ยังไม่จบแค่นั้น สปาเกตตี้หน่อยสิ
เป็นสปาเกตตี้ผัดต้มยำมันกุ้งกุ้งแม่น้ำต้มยำที่นำไปคั่วก่อนแล้วก็จะผัดกับตัวเส้นนะฮะจะได้ความนุ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
al dente ฮะเสิร์ฟมาคู่กับกุ้งแม่น้ำไซส์8ตัวต่อกิโลกรัมครับ
อันนี้สำหรับคนรักเส้นพาสต้า กุ้งแม่น้ำเราเผามาอย่างดี น้ำจิ้มขาดไม่ได้
น้ำจิ้มตัวเดิมเลยฮะ
ต่อมาสุดท้าย
ข้าวไข่ข้นหมูสับผัดพริกขี้หนูสดครับความพิเศษของมันคือการคั่วหมูสับกับพริกขี้หนูฮะแล้วคั่วจนได้ความหอมกระทะขึ้นมามันเป็นเมนูทานง่ายแต่รับรองว่าวางไม่ลงเลยฮะ
อืม ค่ะ ไม่ง่าย เพราะคุณต้องเล่นไฟให้เป็น
ถูกต้องครับ
และมันจะต้องถึงเครื่อง
ที่ร้านจะมีเมนู vegetarian ด้วยนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพและไม่ทานเนื้อสัตว์ครับ
ร้านมันดีของเรามีสองสาขาอยู่ที่ไหนบ้างจ๊ะ
ที่นี่ฮะห้างเดอะสตรีทถนนรัชดาครับชั้น B อีกร้านหนึ่งจะอยู่ตรงสี่แยกสะพานควายครับตรงฝั่งประดิพัฒน์นะครับ
ค่ะ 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 ลีขอการันตีนะคะ ความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริง ๆ ร้านมันดีสองสาขาอร่อย
เลิศ
เลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านมันดี สาขารัชดา ตั้งอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกร้านอยู่ภายในศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดา ชั้นบี และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านมันดี คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ